ได้เวลาดัน rank Grand ต้นซีซั่นของ rank จะตึงขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
พี่
โอ้ยโหตอนชาร์จไม่มีของ
ยัดหลังเข้ายัดหลังเข้าฮัลโหลชุบหน่อย
ยาวตัววิ่งจะได้แล้ว
ฮะ หลังเข้าพี่โอเราเอา อะไรอ่ะเหลือตัวเดียวไม่ใช่หรอ
Rampage.
หมดปะดาวหมดปะ
หน้าหมวย เราดาว
เพื่อนหน้าตูเพื่อนหน้าตูเพื่อน หน้าตูเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย
เจ็บมากเพื่อน เจ็บมากพี่สองตัวเลยพี่
แสบหูมากเลย
ดาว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 
ด้วยเฮ้ยมันมาแล้วว่ะเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยตีหนึ่งเว้ยเฮ้ย
แสบตา อุ้ยสองตีแล้วว่ะเฮ้ยเรารับแรงกระแทกไหวไหมเนี่ยน้องเอาหน่อยเว้ย
ไม่น่าไหวอ่ะกูบอกตรงแล้วไม่น่าไหวอ่ะ
โอ้ย
ทำไมวิวพูดอย่างนั้นนะ
มันเรื่องจริงนะกูว่า
ดูดิ
น่าจะเรื่องจริงเลยเนี่ย แตกหนึ่ง
เฮ้ย
ไหนวะวิว
โอ้ยจะตายหนึ่งแล้วโอ้โหโทก้อน
ฮะปิดกูเหรอ
มันออกมานี่แล้วนะ
เฮ้ย
ออกมาเหลี่ยมนี้นะเพื่อน โอ้โหซ้ำเลย
โอ้เต็มตีนเลยไอ้เหี้ยไม่รู้จะไปไหนเลย
เฮ้ยพี่เหรียญดึงวะ
ไม่มีสักบาท
โอ้โห
Double kill.
เลย
เฮ้ยวิว
มันขึ้นไปแล้ววิว
ไม่หายแล้ว เย็นหนึ่ง
เอ้ย
Triple kill.
ป้า
หมด
หมดปะ
เรียกกูทำไม
หมดเลยหมดเลย
อีลูกาอีลูกาโอเคโอเคเรื่องนะ
ปีนขึ้นวิววิวปีนขึ้นวิว
ดาว หมด
Quadra kill.
เพื่อนหมวย
ตู้สี่
มีตัวหน้าห
เพื่อน
เพื่อนตู้
มวยปะเนี่ยข้างบนหัว
เออเพื่อนหมอ
ตู้ในน่าจะสี่เพื่อนหมอย
ไปได้ละ
ไม่มีกระสุนเลยเว้ย
ดาว ดาวละ ของน่าดึงเพื่อนได้เออดาวละ
ใช่เหรอ
เออตู้นี้สี่
แต่ละเวลา แต่ละวันแต่ละเวลา
แต่ละวี่แต่ละวันกูต้องมาเจออะไรอย่างนี้เนี่ย
พี่เบียร์ทนมันได้ไงวะ
<laughs> เขาไปเกรียนไวจังไม่รู้เหมือนกัน
ระวังเปียกน้ำด้วยพ่อ
อืม ไม่มีตัวตรง นี้
ไปตรงนั้น
มองไม่เห็นเลยอ่ะตาพลามัวว่ะ
Unstoppable.
ชุบหน่อยพี่
โอ้ยโหตอนชาร์จไม่มีของ
ยัดหลังเข้ายัดหลังเข้าฮัลโหลชุบหน่อย
ยาวตัววิ่งจะได้แล้ว
ฮะ หลังเข้าพี่โอเราเอา อะไรอ่ะเหลือตัวเดียวไม่ใช่หรอ
Rampage.
หมดปะดาวหมดปะ เพื่อนดูหน่อยดาวหมดปะกูยิงดาว
Killing
เออหมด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 
สองแล้วน่ะ
หมดหมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้ว
เร็วรีบรีบรีบนะเพื่อนระวังเลยเอเขตบีมานะเขตบีมาตรงที่ชุบมานะ
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เออรู้แล้วทำไมมันโง่จังวะกูยิงให้ได้หมดเลยเนี่ย
มันบนหัวสองตัวพี่ เออ ลูกตายกูตายกูตายกูตาย
ตังไปดึงให้หมดนะ
กูตายเพื่อนเพื่อนชุบคนเพื่อนชุบคนไหนเพื่อน
ขอบคุณนะ
ตั้งแต่ สวยเพื่อน
หมดเลย หมดเวลาแล้วที่คุณข้างหลังมากูเห็นแล้วตัวนึง
ไม่เม็ดเดียวเลยดูดี
จะวิ่งมาดูบนหัวด้วยเป็นตัวแบบวิ่งคนเถียบมาหน้ากู
เฮ้ยมันลงมาไหนมันลงมาไหนมันลงมาไหน
Killing spree.
ตายตายหินตาย
เฮ้ยตรงห้องน้ำปล่อยรถมาโอ้ทีมมีคนยิงอยู่หน้าตูหน้าตูมีตัวยิงปุ๊บเบเกอร์
หลุด อ่ะ
หน้ากูเพื่อน
ตีนติดขึ้นพี่หน่อย
ขึ้นหน้าหมวย รอด
เพื่อนหน้าตูเพื่อนหน้าตูเพื่อน หน้าตูเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อนช่วยกูด้วย
เจ็บมากเพื่อน เจ็บเจ็บมากพี่สองตัวเลยพี่
แสบหูมากเลย
ช่วยกูด้วย
ดาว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 
แสบตา
เพื่อน
Killing spree.
แล้วก็เนินโอ้โหมันเปิดหมีมา
ตั้งหลังตั้ง เธอจำให้โดนยิงอีกโดนยิง
ไม่มีนั่นไกลวะ
เรา
มาดึงหน่อย
อ๋อ
อยู่ตรงห้องน้ำของห้องน้ำเหรอวะไหนวะ
ขอบคุณนะ
ว่าไงครับ
มีตัว หน้าหมวย
ดาว
เออสวย
ซ้ายบนมี
เอ้ยเนิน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 บน
Killing spree.
นี่ใครวะ
EVDY ว่ะ
ซ้ายวอลหรือบ้านเอลวะ บ้านเอลมีตัว
สามก็มา
บ้านเอลอยู่บ้านเอลอยู่บ้านเอล
น้ำหวานเขาไม่มีแหละ
<coughs> บ้านเอลกับห้องน้ำแน่เลยเนี่ยหน้าวิวเนี่ย
โอเค
บ้านแอลบ้านแอลพี่
มามาด มาดิ
ไหนวะคนยิงมันวะ
มันไปหลังห้องน้ำละ มาร์คมาร์คมาร์คเจ็บมาก ไอ้บนเขามีเขาพลิกหินพลิก จะดาว ฮะดาวดาวดาวด้านบนดาว
สวย ไปไหนมาเล่นเปล่า
ไอ้ตรงหินนี้ก็มีนะพี่
เล่นเร็วเกมหน่ะ
ทางนึงอะมาร์กอะ
ไอ้มันยิงกันอ่ะในคางเอตรงตู้อ่ะตรงตู้พีกอ่ะ
Killing spree.
พีคเป็นตีเลย
ดูข้างบนกดเหรอจ๊ะสาว
ไอ้ยไม่ตัววับบนหลังคาเต็มเลย
จัดอ่ะ
วางประตูวาร์ปแล้ว
โอ้โหเย้ย เกือบตาย
ข้างในวิวไหม
ดาวปะฟิว มันดาวแล้วไม่ใช่หรอ
Killing spree.
ไม่อยู่เนี่ย
กูยิงอะไรเนี่ย
เกือบไป
ขวามีนะขวาเนินอ่ะบ้าน
ไปโดนวิ่งอ่ะโดนวิ่งเข้าไปในบ้านเขียวอ่ะ
ฮะ มาหามวยละไอ้ตัวนี้ เว้ย
ภายในนี้มีตัวหนึ่งอ่ะ
ซ้ายอ่ะ เออซ้ายล่องอ่ะ
บ้านสองชั้นมีตัวหนึ่งเห็นแล้ว
Killing spree.
ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยมีตัวอีกเต็นท์
ชุดพันหนึ่ง
กำลังขึ้นไปนะพี่เจ็บมาก
อ๋อ
Killing spree.
ดาวดาวตัวมาร์กดาว
เว้ยอะไรอ่ะกระสุนชักแม็กอ๋อไหนนี้ไม่ยังไงไหนวิววิววิวตัวเดียวเลยตรงเนี้ยกับหมวยเนี่ย อืมสองเลย ตัวเดียวเลย มันเขียวอ่ะ กระสุนมันชัก
รั้วตรงนึงเป็นลิงอยู่
เหลือสามสี่ตัว สวย
ไปโดน
ซ้ายมีนะพี่มันลงเนินมาตรงนี้
เหลือสามตัว
โอเคโอเค ได้แล้ว
ไงซ้ายอะ
สวย
แล้วสองตัวปะ
ใช่เนินล่าง
อืม เปิดโดนนะ
มีระเบิดปะน้องขอระเบิดเดี๋ยว ตีขึ้นแล้ว
อันนี้ไง ดาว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 
เม็ดเดียว
ฮะ damage bug damage
ขยันดี ไม่มีแบบ รู้สึกของขวัญเหมือนเจ๊ใหญ่อ่ะ ตรงที่วันละหมื่นสองหมื่น
ใช่เหรอ
อยู่ไหนพี่หลังหิน
ไม่ได้วันละกี่พันเอง
โอ้นานานา
เหรียญอ่ะ
โอ้นานา โอ้นานาโอ้โอ้ฮะไม่โดนได้ไงวะ สวยเฮ้ย
โอ้ย นี่มันโหดจังวะ
คมเกินโดนัทยังมีรู
เออ